สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้รีวิวครับ การส่งมอบรถไถ ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ผมมา ก็ อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ปลายทาง ไกลสุดแล้วครับ ตั้งแต่วิ่งจากร้านมาก็ราวๆหนึ่งพันสี่ร้อยโลฮะสี่ร้อยกว่าโล เมื่อกี้รถไถรัดแซงไหมฮะ ไม่ทันฮะรถเรารถหนักเนาะวิ่งไม่ทัน ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผม อันนี้ตอนนี้เราเดินทางมาถึง หัวหินนะประจวบคีรีขันธ์ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ เราก็เดินทางมาถึง จะถึงอำเภอ ทุ่งสงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะไปอำเภอห้วยยอดนะครับ จังหวัดตรัง ก็ ไปชมบรรยากาศส่งรถกันครับผม ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงทุ่งสงนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย กำลังไปต่อนะฮะ ไปที่อำเภอห้วยยอดนะครับ จังหวัดตรัง ประมาณสามสิบกิโลถึงแล้วครับผม การเดินทางประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย โลครับ นี่อีกแปดกิโลเมตรครับ ถึงอำเภอห้วยยอดนะครับผม ก็ไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถกันครับผม ก็ลูกค้ามือใหม่ครับ มันเป็นหน้าที่ของ แอดครับ เป็นหน้าที่ของร้านนะครับ ที่ต้องดูแลเรื่องการแนะนำการขับการอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะลูกค้าเขายังไม่เคยขับครับ อันนี้ก็ต้อง ส่วนมากก็แอดจะมาเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ามือใหม่ที่ซื้อรถจากทางร้านครับ ต้องให้คำแนะนำเยอะหน่อยนะครับ จะได้ใช้รถอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ อ่ารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถไม่เสียหายครับ ใช้รถอย่างถูกต้องถูกวิธีครับ แล้วก็จะได้ใช้กันยาวๆนานๆครับผม เหยียบเลยเออนะนะเออ มันจะให้คลายตัวลงมา อ่ะเกียร์นี่เข้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ อ่าออกมาอ่ะมาเลย อ่าค่อยปล่อยครับคันเร่งคันเร่งคันเร่งตัวเร่งอ่าปล่อยไปเลย ปล่อยคันให้สุดไปเลยครับคันเร่ง ไปยังไง การก่อนให้เขาไปล่องกลับกันทั้งนั้นนะ แค่เหยียบ คลัตช์รถรถมันก็จะหยุดแล้วครับเพราะว่ามันเป็นอันนี้ตอนนี้เราขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่เนาะอ่าเดี๋ยวพี่วนกลับไปใหม่ วนกลับไปใหม่พี่ไปลองไปดันกับมันก็ได้ ลองดันดูตอนนี้มันขับสี่อ่ะถอยก็ได้ถอยถอยอ่ายึบอ่าแล้วก็อ่าโอเค เออ ถ้าอยากถอยเร็วก็เปลี่ยนเลยอ่าสี่นะ อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ก่อน อ่าสามสี่อ่าเออ